สวัสดีครับ วัชรพงษ์รัตนมังคลานนท์ Product Specialist จากบลจ. Land and House นะครับ
สวัสดีค่ะ มิ่งขวัญประชาเศรษฐ์นะคะ ผู้ช่วยผู้จัดการกองทุนฝั่งตราสารทุนบลจ.แลนด์แอนด์เฮ้าส์ค่ะ ค่ะ วันนี้เราก็มีมุมมองด้านการลงทุนที่น่าสนใจสำหรับสถานการณ์ในปัจจุบันมาเล่าสู่กันฟังให้กับนักลงทุนทุกท่านนะคะ
ใช่เลยครับคุณเพชร ตอนนี้ตลาดมันก็ผันผวนใช่ไหมครับ แล้วนักลงทุนก็ต่างก็กังวลใช่ไหมครับ แล้วก็กลัวกันว่า เอ๊ะ ภาวะสงครามก็ยังอยู่ เงินเฟ้อก็ยังสูง เฟดก็จะขึ้นดอกเบี้ย จะทำ QT อีก แล้วมันมีการลงทุนอะไรที่น่าสนใจไหมครับ ในช่วงนี้หรือมองไปข้างหน้า
จริงๆต้องบอกแบบนี้เลยค่ะว่าตอนนี้มีการลงทุนใน asset class หนึ่งนะคะที่เรียกว่าน่าสนใจแล้วก็ เพิ่งโอกาสมันเพิ่งเปิดเมื่อไม่นานมานี้เองค่ะคุณก๊อฟ
พอคุณเพชรพูดถึงคำว่าเปิดเนี่ย มันต้องเป็นการเปิดเมืองเปิดประเทศและเปิดเศรษฐกิจใช่ไหมครับ ถ้าอย่างนั้นตัวสินทรัพย์ที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้ก็คือพวก property fund REIT แล้วก็ infrastructure fund ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะคุณก๊อฟ
ถ้าอย่างนั้นแปลว่ากองทุนที่เราจะพูดถึงในวันนี้ก็เป็นกองไหนไปไม่ได้นอกจาก LHPROPIA ของเราใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ งั้นก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับกอง LHPROPIA กันให้มากขึ้นนะคะ ค่ะ ก็สำหรับกอง LHPROPIA นะคะ ก็เป็นกองที่มีการลงทุนในทั้ง REIT ในไทยนะคะ แล้วก็ REIT ในสิงคโปร์ โดยเดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะมาทำความรู้จักทั้งตัว REIT ในไทย แล้วก็ REIT ในสิงคโปร์กันนะคะ เริ่มต้นอันที่กันแรกก่อนเลย ก็คือในตัว REIT ของไทย ก็ต้องบอกก่อนว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ถ้าเราดูในตัวดัชนี REIT ไทยนะคะ ตัวดัชนี PFN REIT เนี่ย ตัวราคาเนี่ยปรับตัวลดลงค่อนข้างเยอะนะคะ เมื่อเทียบกับเซ็ตก็ในช่วง 4 เดือนแรก มีการปรับตัวลดลงเนี่ยประมาณ 4.9% นะคะ แต่ว่าถ้าเรามองในแง่ของปัจจัยพื้นฐานนะคุณก๊อฟต้องบอกเลยค่ะว่า REIT ไทยเนี่ยถือว่าปัจจัยพื้นฐานเนี่ยมีการฟื้นตัวมาได้ค่อนข้างดีมากแล้วนะคะ ตอนนี้เพราะว่าหลังจากที่รัฐบาลเนี่ยมีการเปิดประเทศนะคะ ให้คนในประเทศเนี่ยใช้ชีวิตกันได้ปกติแล้วนะคะ แล้วก็ล่าสุดก็คือมีการออกมาตรการที่ช่วยส่งเสริมในเรื่องของการที่จะทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาเที่ยวในไทยได้มากขึ้นนะคะ ก็ยิ่งเป็นตัวช่วยเลยให้ตัว REIT ในไทยเนี่ยน่าสนใจมากขึ้นนะคะ
ฟังดูแล้วน่าสนใจมากเลยครับคุณเพชร ทีนี้มันมี sector ไหนหรืออุตสาหกรรมใดที่เราเข้าไปลงทุนบ้างครับสำหรับกอง Prop IA สำหรับสินทรัพย์ที่อยู่ในประเทศไทย
ก็สำหรับกอง Prop IA นะคะในส่วนของ REIT ไทยเนี่ยหลักๆเลยนะคะตัวที่เราไปลงก็จะเป็นในส่วนของ REIT ที่อยู่ในกลุ่มค้าปลีกนะคะหรือตัวกลุ่ม Retail แล้วก็ REIT ในกลุ่ม Industrial นะคะแล้วก็จะเป็นในส่วนของพวกตัวที่เป็น กอง Infrastructure Fund นะคะหรือว่าตัวกองโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยแหละก็จะมีลงทั้งในส่วนของโครงสร้างพื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับโทรคมนาคมนะคะแล้วก็ที่เกี่ยวข้องกับตัวเรื่องการเดินทางด้วยนะคะ
เอ๊ะแล้วทีนี้ในแต่ละ sector ที่บอกเมื่อกี้ครับมีอะไรบ้างนะมี Retail ใช่ไหมครับมี Industrial มีโครงสร้างพื้นฐานมันมีความน่าสนใจหรือมันมีพัฒนาการอย่างไรบ้างที่เราต้องลงทุนในช่วงนี้ครับคุณเพชร
ก็ขอเริ่มกันที่ตัวแรกก่อนเลยนะคะก็คือกลุ่ม retail ถ้า เวลาพูดถึงกลุ่ม retail เนี่ยเราจะนึกออกกันแบบไวๆหน่อยก็คือจะเป็นในส่วนตัวห้างสรรพสินค้าใช่ไหมคะแล้วก็ถ้าเรามองย้อนกลับไปตอนช่วงโควิดเนี่ยก็ต้องบอกว่ากลุ่มห้างสรรพสินค้าก็ถือว่าบาดเจ็บจากตัวโควิดเนี่ยมากพอสมควรพอมีการปิดประเทศใช่ไหมคะตัวห้างร้านใน ตัวห้างสรรพสินค้าเนี่ยก็ขายของไม่ค่อยได้แต่ว่าวันนี้นะคะพอเราเนี่ยเปิดประเทศแล้วพวกเราสามารถออกมาใช้ชีวิตกันได้ทั่วไปแล้วเป็นยังไงคะอัดอั้นอยากเที่ยว มันก็ทำให้ตัว demand เนี่ยมันกลับมานะคะสำหรับในตัวกลุ่มค้าปลีกซึ่งยกตัวอย่างนะคะอย่าง CPN เนี่ยตอนช่วงก่อนหน้านี้นะคะตัว traffic ที่อยู่ในห้างของเขาเนี่ยถือว่าปรับตัวลดลงไปค่อนข้างมากนะคะแต่ว่าหลังจากที่มีการเปิดประเทศมาเนี่ย ตัว traffic ของ ตัว CPN หรือว่าในห้างของเซ็นทรัลเนี่ยค่ะก็กลับมาได้ประมาณเกือบๆ 70% นะคะของตอนช่วงก่อนโควิดแล้วนะคะซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีอันนึงเลยนะคะสำหรับตัวกลุ่มห้างแล้วก็นอกจากนี้นะคะในส่วนของตัวกลุ่มห้างสรรพสินค้าเนี่ยอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจค่ะคุณก๊อฟก็คือในเรื่องของอัตราค่าเช่าถ้าเราจำกันได้เนี่ยในช่วงโควิดแรกๆเนี่ยก็ทุกคนก็จะออกมาว่าเหมือนแบบโอ๊ยของขายไม่ได้เลยนะคะทำให้พวกตัวเจ้าของตึกเนี่ยเขาจะต้องมีการออกมาช่วยนะคะตัวห้างตัวร้านค้าทั่วไปใช่ไหมคะว่าให้ส่วนลดนะคะในเรื่องของอัตราค่าเช่าซึ่งถามว่าในตัวห้างเซ็นทรัลหรือว่าที่มันเป็นตึกในเครือของ CPN REIT เนี่ยให้ส่วนลดไหมต้องบอกว่าให้เหมือนกันค่ะเคยให้สูงสุดไปถึงประมาณเกือบๆ 70% เลยนะคะในตัวส่วนลดแต่ว่าล่าสุดนะคะพอสถานการณ์มันดีขึ้นตัวร้านค้าเนี่ยเริ่มขายของได้มากขึ้นนะคะเขาก็มีการปรับลดส่วนลดตรงนี้แหละค่ะลงมานะคะล่าสุดเนี่ย
อืม
ก็ส่วนลดนะคะก็ลงมาอยู่ในช่วงประมาณ 20-30% แล้วนะคะแล้วก็ถ้าเรามองไปข้างหน้าเนี่ยถ้าเกิดว่าคน ยังสามารถออกมาจับจ่ายใช้สอยได้นะคะ ถ้าหากว่าตอนนี้นะคะไม่ได้มีการระบาดระลอกใหม่จนทำให้รัฐบาลเนี่ยต้องออกมาประกาศปิดเมืองอีกเนี่ยเราก็มองว่าตัว CPN REIT เนี่ยค่ะอนาคตเนี่ย outlook มันน่าจะดีนะคะเพราะในเรื่องส่วนลดค่าเช่าเนี่ยมันก็จะมีการให้ส่วนลดค่าเช่าเนี่ยที่น้อยลงเรื่อยๆนะคะ
อืมอันนี้คือตัว REIT ที่น่าสนใจคือ CPN REIT เป็น REIT ที่น่าสนใจในกลุ่มห้างสรรพสินค้าหรือกลุ่ม Retail ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้ว นอกจากกลุ่ม Retail เนี่ยหรือกลุ่มห้างสรรพสินค้าเนี่ยมันมี REIT หรือมีตัวอื่นๆที่น่าสนใจไหมครับ sector อื่นๆเนี่ยครับ
จริงๆมีอีกกลุ่มหนึ่งค่ะคุณก๊อฟก็คือเป็นตัว REIT ในกลุ่มของ Industrial นะคะใน REIT ในกลุ่มของ Industrial เนี่ยตัวสินทรัพย์หลักๆเลยนะคะจะมีอยู่2อย่างด้วยกันอันแรกเลยนะคะก็คือจะเป็นพวกตัวโรงงานสำเร็จรูปนะคะที่ให้เขามาเช่าพื้นที่แล้วก็ทำโรงงาน
อืม
ในอีกตัวหนึ่งนะคะอีกส่วนหนึ่งเลยเนี่ยก็จะเป็นในพวกของตัวคลังสินค้านะคะถามว่าทำไมตัว REIT ในกลุ่ม Industrial เนี่ยมันถึงน่าสนใจก็ต้องบอกแบบนี้ค่ะว่าจริงๆ REIT ในกลุ่มนี้ในช่วงของโควิดที่ผ่านมานะคะถือว่าเป็นกลุ่มที่ไม่ค่อยได้รับผลกระทบเท่าไหร่นะคะ ถือว่าได้รับเนี่ยก็น้อยมากๆเลยเพราะว่าในช่วงที่เรามีการแบบว่าปิดเมืองกันเยอะๆเนี่ยค่ะเราออกมาจับจ่ายใช้สอยไม่ได้ใช่ไหมคะแต่ถามว่าความต้องการในการซื้อของเนี่ยมันยังมีอยู่ไหมบอกเลยว่ายังมีค่ะเพราะว่าช่วงโควิดนี้จริงๆก็ช้อปปิ้งเยอะอยู่นะคะ
F ของ F ของใช่ไหมครับ
ใช่เพราะฉะนั้นในแง่ของภาคการผลิตนะคะตัวโรงงานผลิตเนี่ยเขาก็ยังต้องมีการผลิตสินค้ามาเรื่อยๆใช่ไหมคะตรงนี้ก็ดีกับพวกตัวที่
อืม
REIT ที่เขามีการให้บริการในเรื่องของแบบให้เช่าพื้นที่โรงงานในอีกส่วนหนึ่งนะคะที่คุณกบบอกเมื่อกี้เลยว่ามีการ F ของก็คือ onlineช้อปปิ้งนะคะ ถ้าหากว่าไปดูเนี่ย ช่วงโควิดที่ผ่านมานะคะจะเห็นได้เลยว่าพวกตัวยอดซื้อขายสินค้าออนไลน์เนี่ยค่ะมันเพิ่มสูงขึ้นมากและพอตัวยอดขายตรงนี้เพิ่มสูงขึ้นนะคะในส่วนของความต้องการคลังสินค้าก็เพิ่มขึ้นไปด้วยนะคะตรงนี้ก็เลยเป็น ส่วนหนึ่งนะคะที่ทำให้ตัว REIT ในกลุ่ม Industrial เนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย performance ยังดีมาตลอดนะคะแล้วก็สามารถจ่ายตัวปันผลได้อย่างสม่ำเสมอเลยนะคะอันนี้ก็คือเป็นอีกตัวหนึ่งที่เรามองว่าน่าสนใจแล้วก็มีการลงทุนในตัวกองทุน
อืม
LH Prop IA ด้วยค่ะ
อืมแล้วต่อไปจากเนี้ยครับก็ไอพฤติกรรมการซื้อของออนไลน์เนี่ยก็คิดว่ามันจะยังเติบโตต่อไปเรื่อยๆถูกไหมครับก็จะน่าจะเป็นประโยชน์กับ REIT ในกลุ่มนี้
ใช่ค่ะก็ถ้ามองไปข้างหน้าเนี่ยในเรื่องของตัวตลาดอีคอมเมิร์ซในไทยนะคะก็ยังสามารถเติบโตได้อย่างต่อเนื่องเลยเพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะตัว REIT ที่มีการให้บริการในตัวคลังสินค้าเนี่ยก็ถือได้ว่ามองไปข้างหน้าก็ยังมี demand นะคะรออยู่ข้างหน้าอีกเยอะเหมือนกันค่ะ สรุปนะคะก็สำหรับ REIT ไทยนะคะ กลุ่มที่น่าสนใจเนี่ยก็จะมีทั้งหมดอยู่ 2 กลุ่มด้วยกัน กลุ่มแรกนะคะก็คือเป็นตัวกลุ่ม retail หรือพวกตัวห้างสรรพสินค้าอย่างตัว CPN REIT แล้วก็กลุ่มที่2นะคะก็คือจะเป็นตัว REIT ในกลุ่ม Industrial นะคะที่ทำเน้นหลักๆไปในส่วนของตัวให้เช่าพื้นที่นะคะโรงงานสำเร็จรูปแล้วก็ตัวคลังสินค้า คราวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าสำหรับตัว REIT สิงคโปร์นะคะ มันมีความน่าสนใจยังไง แล้วก็มีอะไรบ้างนะคะที่น่าลงทุนนะคะ
คุณเพชรครับ รู้ไหมว่า REIT สิงคโปร์เนี่ยก็น่าสนใจลงทุนเหมือนกัน ก่อนที่เราจะไปลง sector วันนี้นะครับใน REIT สิงคโปร์ซึ่งผมก็จะยกตัวอย่างสักประมาณ2 sector เหมือนกันกับของ REIT ไทย เรา back to basic ก่อน เวลาเราคิดถึงสิงคโปร์เนี่ยเราคิดถึงพฤติกรรมอะไรกันบ้างของนักลงทุน หรือคนที่ไปเที่ยวสิงคโปร์นะครับ เวลาคนที่ไปสิงคโปร์เนี่ย เขาไปทำกิจกรรมหลักๆเนี่ยก็คือไปช้อปปิ้งนะครับเพราะมี shopping mall หรือ shopping center ค่อนข้างเยอะในสิงคโปร์ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ไปใช้ชีวิตที่เป็น night life ในสิงคโปร์นะฮะอันนี้คือสิ่งที่เรานึกถึงแบบ basic basic เวลาพูดถึงสิงคโปร์เลย ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยมันก็เป็นกลุ่มที่ได้ประโยชน์นะครับจากการที่รัฐบาลสิงคโปร์เนี่ยมีการเปิดเมืองนะครับเปิดเศรษฐกิจ เปิดประเทศต้อนรับนักท่องเที่ยว เราจะเห็นข่าวว่าตอนนี้ไปสิงคโปร์อยู่ข้างนอก ออฟฟิศหรืออยู่นอกบ้านเนี่ย ไม่ต้องใส่หน้ากากละใช่ไหมครับถ้าอยู่ในออฟฟิศเองก็ไม่ต้องใส่หน้ากากเหมือนกัน ถ้าไม่ได้เจอลูกค้านะครับถ้าดูตัวเลขของนักท่องเที่ยวที่สนามบินตอนนี้นะครับมันปรับขึ้นมาเป็นอยู่ราวๆ 70%เมื่อเทียบกับก่อนเกิดโควิด ซึ่งถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยอยู่สักประมาณ 20-30%เอง แปลว่าอะไรมันคือเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่านะครับ ตรงนี้เองเนี่ยมันดีกับกลุ่มไหน ก็คือดีกับกลุ่ม hospitality หรือกลุ่มโรงแรมนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งการที่รัฐบาลสิงคโปร์เนี่ยเขา ยกเลิกมาตรการที่ให้นั่งกินข้าวด้วยกันมากสุดได้แค่ 5 คน ตอนนี้ขยายไปเป็น 10 คนแล้วนะครับ ก็เป็น สิ่งที่ดีกับตัว sector retail นั่นเอง เดี๋ยวเราจะไปเจาะลงไปว่าตัว ปัจจัยใด ๆ อีกที่มันสนับสนุนนะครับว่า2 sector นี้มีโอกาสดีขึ้นได้
เอ๊ะคุณกอมคะสำหรับกลุ่ม retail เนี่ยไม่แน่ใจว่ามันเป็นตึกประเภทแบบไหนอะคะแล้วก็ outlook เนี่ยภาพมันเหมือนกับตัวห้างในไทยหรือเปล่าคะ
คุณเพชรครับ ตัวห้างในสิงคโปร์เนี่ยก็คล้ายๆกับห้างในไทยเลยครับ เขาก็ได้ประโยชน์จากการที่มีนักท่องเที่ยวกลับมามากขึ้นนะครับ พอ traffic มากขึ้นเนี่ยตัวค่าเช่าที่เขาเคยลดอยู่เดิมเนี่ยก็ไม่ต้องลดเท่าเดิมแล้วซึ่งถ้าดูตอนนี้ค่าเช่าแทบจะไม่ได้ลดแล้วนะครับ
อืม
แล้วก็ถ้าดูตัว retail sale ในสิงคโปร์เนี่ยตอนนี้มันอยู่ 104%ก็คือสูงกว่าเมื่อเทียบกับตอนก่อนเกิดโควิดแล้วนะครับ ก็เป็นปัจจัยที่ช่วยหนุนนะครับในกลุ่ม retail นี้ แล้วก็ถ้าดูตัว เราจะเห็นว่าค่าไฟเนี่ยมันปรับเพิ่มขึ้นมาใช่ไหมครับในช่วงนี้ไอตัว utility cost ของตัว REIT พวก retail พวกนี้ก็ถูกล็อกไว้แหละ บางที่เนี่ยล็อกไปจนถึงกระทั่งถึงสิ้นปี 2022 นะครับ
โอ้โฮ
แล้วก็บางที่ล็อกไปจนถึงกลางปี 2023 เลย เพราะฉะนั้นก็ทำให้นักลงทุนเนี่ยคลายความกังวลได้ว่าตัว DPU หรือตัวปันผลต่อหน่วยเนี่ยจะถูกปรับลดลงเพราะกระทบกับตัว utility cost ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นความน่าสนใจในกลุ่ม retail นะครับ แล้วก็ถ้าดูตัว
อืมค่ะ
ค่าเช่า นะครับ แล้วก็ตัวอัตราการเช่าเนี่ยก็ปรับเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
แล้วสำหรับตัว REIT ในกลุ่ม Retail อะค่ะไม่แน่ใจว่าในกอง PROPIA เนี่ยมีลงตัวไหนบ้างอะคะ
ตัว REIT ในสิงคโปร์นะครับที่เป็นกลุ่ม retail เนี่ยที่เราลงทุนอยู่เนี่ยก็อย่างเช่นตัว Fraser Centre Point Trust นะครับซึ่งเป็น REIT ที่มีการลงทุนในห้างสรรพสินค้าในสิงคโปร์ตัวนี้มันมีความน่าสนใจก็คือว่าตัวอัตราการเช่าหรือ occupancy rate ของเขาเนี่ยhit record high นะครับที่ 97-98% แล้วตัวค่าเช่าเองเนี่ยซึ่งเป็นอีกปัจจัยสำคัญหนึ่งของ
อืม
REIT เนี่ยก็สามารถปรับเพิ่มขึ้นได้นะครับโดยล่าสุดเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นได้ 4.12% นะครับแล้วก็คนที่เข้ามาเช่าใหม่เนี่ย เช่าในอัตราการเช่าเนี่ยที่สูงเท่าเช่าด้วยค่าเช่านะไม่ใช่อัตราการเช่าค่าเช่าเนี่ยของคนที่มาเช่าใหม่เนี่ยสูงกว่า
อืม
ค่าเช่าของคนที่ออกไป ก็เป็นผลดีต่อตัว
โอ้โฮ
REIT ของเขานะครับแล้วก็เมื่อกี้พูดถึงตัว utility cost ใช่ไหมครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่ล็อก ตัวต้นทุนค่า utility เนี่ยนะครับค่าน้ำค่าไฟเนี่ยไปจนถึงกลางปี 2023 แล้ว ก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจลงทุนนะครับตัวนี้
อ๋อ อืมก็โดยรวมก็กลุ่ม retail ในสิงคโปร์ก็ฟังดูค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลยนะคะ แล้วคราวนี้ไม่แน่ใจว่าในกลุ่มตัว Hospitality อะค่ะหรือว่าตัวกลุ่มโรงแรมในสิงคโปร์เนี่ยตอนนี้คือภาพโดยรวมคุณก๊อฟมองว่าเป็นยังไงบ้างคะจุดน่าสนใจของมันคือตรงไหนเอ่ย
จุดนี้นะครับ Hospitality ในสิงคโปร์เนี่ยหรือกลุ่มโรงแรมในสิงคโปร์เนี่ยก็มีความน่าสนใจเพราะว่าตอนนี้เขาต้อนรับนักท่องเที่ยวแล้วนะครับไม่ต้องสวมหน้ากากนะครับไม่ต้องเทสโควิดมาก่อนแล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเพิ่มขึ้นตัว occupancy rate หรือการอัตราการเช่าเนี่ยก็เริ่มดีขึ้นนะครับตัว RevPAR หรือว่าตัว รายได้ต่อห้องที่โรงแรมมีเนี่ยโดยเฉลี่ยเนี่ยก็ปรับเพิ่มขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับบางตัวเนี่ยปรับเพิ่มขึ้น 22% เมื่อเทียบกับปีก่อนซึ่งถือว่าสูงมากนะครับ
อ๋อ อ้าวแล้วอย่างนี้สำหรับตัวกลุ่ม Hospitality หรือว่าพวกตัวกลุ่มโรงแรมในสิงคโปร์อะค่ะไม่แน่ใจว่าความน่าสนใจของมันอยู่ตรงไหนอะคะ
ความน่าสนใจของมันตรงนี้นะครับคุณเพชรถ้าเราไปดูตัวรายได้ต่อห้องนะครับที่โรงแรมมีเนี่ยปรากฏว่ารายได้ของ REIT บางตัวเนี่ยมัน เติบโตจากปีที่แล้วเนี่ยถึง 20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งเป็นอัตราการเติบโตที่ถือว่าสูงมากเลยนะครับ
อืม
REIT บางตัวอย่างเช่นตัว CDL REIT นะครับ CD REIT นะครับตัวนี้เนี่ยตัว RevPAR นะครับก็เติบโตโดย boost จากตัวโรงแรมนะครับโดยเฉพาะในมาลดีฟซึ่งถ้าใคร
ไปดูทริปไปมาลดีฟนะครับก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้ ค่าโรงแรมเนี่ยมันก็ค่อนข้างสูงแล้วก็จองโรงแรมยากขึ้นกว่าเมื่อเทียบกับช่วงก่อนหน้าใช่ไหมครับนอกจากนี้เองเนี่ยเขาก็มีโรงแรมใน UK นะครับหรืออังกฤษที่ตอนนี้ก็ยกเลิกมาตรการตัวป้องกันโควิดไปแล้วนะครับก็ทำให้ตัว demand หรือความต้องการโรงแรมเนี่ยก็เพิ่มขึ้นเหมือนกันนอกจากนี้เขาก็มี โรงแรมในสิงคโปร์ที่เป็นสัดส่วนหลักของ portfolio เช่นกัน ตัว CD REIT ตัวนี้นะครับ ตัว revenue ต่อห้องในมาลดีฟเนี่ยก็ทำระดับสูงสุดในรอบ2ปีด้วยเหมือนกันนะครับตัวนี้เองเนี่ยนอกจากตัว RevPAR ที่เติบโตได้ค่อนข้างดีแล้วเนี่ยนะครับเราก็ทำ new high ไปแล้วเนี่ย ตัว utility cost ของเขาเองเนี่ยก็ถูกล็อกไปอย่างน้อยเนี่ยจนกระทั่งถึงปลายปี 2022 แล้วเพราะฉะนั้นก็ทำให้ ตัวที่จะกระทบกับการ จ่ายปันผลนะครับก็คลายความกังวลไปได้ในระดับหนึ่ง อันนี้ก็เป็นความน่าสนใจของตัว REIT กลุ่มโรงแรมนะครับในสิงคโปร์
โอ้โหฟังดูน่าสนใจมากเลยนะคะทั้งรายได้ก็ดีคุม cost ก็ได้นะคะอย่างนี้แปลว่าเราไม่ต้องห่วงแล้วเนาะในเรื่องของความสม่ำเสมอในการจ่ายปันผลถูกต้องไหมคะกับตัวนี้
ใช่เลยครับตอนนี้ REIT ในสิงคโปร์เนี่ยก็สามารถเริ่มกลับมาจ่ายปันผลได้แล้วครับ
โอ้โหภาพรวมของสิงคโปร์ตอนนี้ก็ดูค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวนะคะอย่างนี้นี่โดยรวมเนี่ยทั้งไทยก็น่าสนใจสิงคโปร์ก็น่าสนใจแปลว่ากองทุน LHPROPIA ของเราเนี่ยก็น่าจะเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์การลงทุนของนักลงทุนเลยหรือเปล่าคะคุณก๊อฟ
ครับสำหรับนักลงทุนที่ฟังข้อมูลที่เราให้ไปในวันนี้แล้วสนใจลงทุนในกอง LH Prop IA นะครับกองทุนนี้ก็มีทั้งกองทุนที่เป็นกองทุนเปิดธรรมดาแล้วก็กองทุนที่ ใช้สำหรับลดหย่อนภาษีทั้งแบบที่ปันผลและไม่มีปันผลสำหรับนักลงทุนนะครับ ถ้านักลงทุนสนใจก็ติดต่อได้ที่บลจ. Land and House ซึ่งเดี๋ยวทีมงานเนี่ยจะขึ้นข้อมูลการติดต่อไว้ให้ที่หน้าจอนะครับ ครับในวันนี้พวกเราสองคนก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ